โบราณสถานมีหลายแห่งแต่มีอยู่วัดหนึ่ง คือวัดสมณโกฏ วัดสมณโกฏ มีเหลือซากอยู่ทุกวันเนี่ย คือมองไม่เห็นดูมีแต่ฐาน มันยอดมันหักไปหมดแล้ว
ครับ
แต่ทีนี้มันมีภาพถ่ายเก่า อันนี้ครับ
อ๋อ
พระมหาธาตุ
โอเค
วัดสมณโกฏ นี่ถ่ายไกลนี่ถ่ายใกล้ แต่มันรูปเดียวกันอันเดียวกันนะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมันเหลือแค่ฐานเห็นแค่ฐานข้างล่างเนี่ยข้างบนมันหายหมดแล้ว
อืม
ไอ้นี่ภาพถ่ายฟิล์มเขาเรียกฟิล์มกระจกอ่ะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าหรือที่หกก็ไม่ทราบแล้วพิสูจน์ไม่ได้แต่ทั้งหมดภาพเนี่ยมันอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเครื่องยืนยันว่าสืบเนื่องมาจากละโววิธีการสร้างพระปรางแบบนี้
อืม
มันสืบเนื่องกันมานะครับ คำว่าวัดสมณโกฏ จำลองมาจากเขาสมณกูฏ เขาสมณกูฏอยู่ที่ลังกา พูดไปแล้วนึกถึง คุณขรรค์ชัยเขาเคย ให้ทุนคุณไมเคิลไลท์ พาผมไปเที่ยวลังกา แล้วคุณไมเคิลไลท์เขาพาผมไป จะขึ้นเขาสมณกูฏ
อืม
ไปกราบพระธาตุเขาสมณกูฏ เขาเรียกอดัมพีค ฝรั่งเขาเรียกอดัมพีค แล้วก็ไปไปถึงประมาณสักบ่ายสี่โมงเย็นนะตีนเขานะตีนเขา อ่าเหนื่อยก็ยืนพักอยู่ทางเดินขึ้นไปแล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่เดินแต่เป็นหางเป็นแถวขึ้นไปตามบันไดจะไปเขาสมณกูฏ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ผมก็ถามคุณไมเคิลไลว่าเฮ้ยไม้ เนี่ยเขาเดินขึ้นไปเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะถึงยอดเขาเขาเฒ่าคนแก่
อ่า
บอกโอ้ยไม่นานหรอกพรุ่งนี้เช้าก็ถึง ตอนนั้นสี่โมงเย็นนะครับ บอกไอ้ห่าถ้างั้นกูไม่ไปแล้ว <laughs> กูไหว้ตรงเขาสมณกูฏอยู่ตรงตีนเขา <laughs> พอแล้ว
ไหว้ตรงนี้แล้วกัน
ก็สำคัญเรื่องเขาสมณกูฏนะครับ
อืม
วัดสมณโกฏเนี่ยวัดสมณโกฏฐารามเนี่ยคือมาจากคำว่าเขาสมณโกฏนั่นแหละ
อืม
พระปราง วัดสมณโกฏฐารามเนี่ยเป็นพระปรางของกรุงอโยธยาเมืองอโยธยานะครับ
อืม
แต่ความสำคัญเนี่ยสืบเนื่องมาทั้งหมดเนี่ยความสำคัญตั้งแต่ สมัยอโยธยาสืบเนื่องมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
เราจะพบว่าเอกสาร ในสมัยอยุธยาอยู่ในคำให้การขุนหลวงวัดประดู่ในทรงธรรมด้วยเอกสารจากหอหลวงนะครับสมัยอยุธยา
อืม
ยกย่อง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์พระมหาธาตุพระมหาเจดีย์พระมหาพุทธปฏิมากรที่ยกย่องนับถือกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลัก ของกรุงศรีอยุธยา
อืม
มีนะ หนึ่งพระมหาธาตุวัดพระรามมหาธาตุวัดมหาธาตุมหาธาตุวัดราชบูรณะ พระมหาธาตุวัดสมณโกฏ
อ่า คือ
สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอโยธยา
อืม ครับ
แล้วมีมหาเจดีย์นะครับพระมหาเจดีย์วัดสวนหลวงศพสวรรค์
อืม
มหาเจดีย์วัดขุนเมืองใจพระมหาเจดีย์วัดเจ้าพญาไทยพระมหาเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคล
อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่สืบเนื่องมาจากสมัยอโยธยาทีนี้โบราณวัตถุ โบราณวัตถุสำคัญ ที่คนมักจะลืมรู้จัก
ครับ
คนส่วนมากรู้จักแต่ลืม คือเศียรธรรมิกราช เศียรธรรมิกราชเนี่ยพบที่วัดธรรมิกราช พบตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ พญาโบราณราชธานินท่าน ไปขุดค้นแล้วพบเข้าอยู่ที่วัดธรรมิกราชวัดธรรมิกราชนี่ก็อยู่บริเวณติดกับวังหลวงนะครับนี่ในพิพิธภัณฑ์วังจันทร์เกษม ที่อยุธยา เป็นโกดังอ่ะคล้ายๆโกดังอ่ะเก็บของสมัยโบราณอ่ะนะฮะ พญาโบราณก็เอาเศียรธรรมิกราช เชิญมาวางไว้บนนี้นี่เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับเนี่ยเศียรธรรมิกราช
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นโบราณวัตถุที่เก็บมาในอยุธยาอโยธยาปะปนกันอยู่เต็มไปหมด ขณะนี้ก็ยังมีแต่ว่าสภาพดีกว่านี้นะครับนี่ภาพถ่ายสมัยกันที่ห้า เศียรธรรมิกราชเนี่ย หล่อด้วยสำริดครับ หล่อด้วยสำริดนี่องค์จริงๆหน้าจริงๆเหลืออยู่แค่นี้เหลือแค่เศียรนะครับเพราะตัวองค์หายไปไหนก็ไม่รู้ เพราะเหลืออยู่แค่เศียรเนี่ยเศียรจริงๆขนาดนี้ อยากจะรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนก็เทียบคนจริงอ่ะเนี่ย คนนักเรียนเขาพากันไปดูครูบาอาจารย์พานักเรียนไปดูเศียรธรรมิกราชก็เทียบดูเอาเองก็แล้วกันนะครับ
อืม
ว่าใหญ่ขนาดไหน ก็คิดดูแล้วกันว่าเศียรใหญ่ขนาดนี้
ขนาดนี้
จะต้องลงทุนเท่าไหร่ต้องใช้คนเท่าไหร่ต้องใช้โลหะเท่าไหร่สำริดเนี่ยต้องประกอบด้วยทองแดงผสมกับดีบุก
องค์จริง อืม ใช่
เป็นไฮเทคโนโลยี ทำมาแล้วประมาณ สามพัน ปีเป็นเทคโนโลยีพบครั้งแรกประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว คิดดูก็แล้วกัน
อืม
แสดงว่าบ้านเมืองมันใหญ่โตมโหฬารกึกก้องร่ำรวยมั่งคั่งขนาดไหน และไม่ใช่มีพระนี้องค์เดียวนะครับ เนี่ยวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตอยู่ในวิหารน่ะ
อ่านี่ก็นี่นี่ก็ชัดเจน
เบลเลอร์เลย
เออ
แล้วหน้าแบบเดียวกันตรงนี้ครับเป็นพยานยืนยันว่าความความมีอยู่จริงๆและเมืองสำคัญและเมืองใหญ่โตนะครับ
ของอโยธยา
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง